นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเขาก็ได้ชี้แจงเลยนะฮะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังไม่มีผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ส่วนการกักตัวผู้ป่วยชายไทยเป็นไปตามมาตรการด้านการแพทย์นะครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันโรคฝีดาษวานรอย่างเข้มข้นเมื่อวานนี้นะครับนายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวว่า ขณะนี้นั้นได้รับรายงานว่าพี่น้องประชาชนนะครับเขาไปออกรายการด้วยนะครับได้รายงานให้กับพี่น้องประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความคืบหน้าของโรคฝีดาษวานรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตว่าขณะนี้นั้นจังหวัดภูเก็ตยังไม่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ได้พบเพิ่มเติมด้วยหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานร1รายซึ่งเป็นชาวไนจีเรีย
ค่ะ
สำหรับในส่วนของผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษวานรรายแรกชาวไนจีเรียนั้นนะครับผลการเก็บตัวอย่างผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับจำนวน19รายไปส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการแล้วนะครับผลเนี่ยตรวจสอบออกมาแล้วเป็นลบทั้ง19ราย
อืม ค่ะ
นะเป็นลบนะฮะอันนี้ยืนยันนะฮะและได้มีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้โทรศัพท์สอบถามอาการทุก7 14 และก็21วันและในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเมื่อครบกักตัว21วันแล้วนะครับจะมีการเก็บตัวอย่างนะครับเพื่อส่งตรวจต่อห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีข่าวลือและก็ข่าวลวงว่ามีผู้หญิงติดเชื้อโรคฝีดาษวานรเพิ่มขึ้น
อืม
โดยมีความสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อชาวไนจีเรียรายแรกขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะฮะประเด็นผู้ป่วยชายไทยเป็นคนในพื้นที่ที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยมีอาการไข้และก็ตุ่มผื่นขึ้นตามตัวนะครับจึงเดินทางมาตรวจที่โรงพยาบาลแต่สืบเนื่องมาจากชายคนดังกล่าวมีไข้และก็มีผื่นขึ้นตามตัวเนี่ยทางสถานพยาบาลจึงกักตัวไว้ทำการรักษาก่อนนะฮะแล้วก็เก็บตัวอย่างของเลือดส่งตรวจทางการแพทย์ต่อไปซึ่งจะต้องรอผล
ค่ะ ค่ะ
1-2 วันแต่จากการซักประวัติผู้ป่วยชายไทยคนดังกล่าวนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กับผู้ป่วยชาวไนจีเรียคนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวนะครับเป็นการเฝ้าระวังตรวจเอาไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้เกิดความกังวลแล้วก็เป็นไปตามกลไกของการตรวจจับโรคนะครับตามระบบที่กระทรวงสาธารณสุขและก็ด่านควบคุมโรคดำเนินการอยู่โดยระหว่างการรอผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการได้มีการแยกและก็กักตัวเพื่อรอดูอาการตามมาตรการเฝ้าระวังทางการแพทย์ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับอย่าตื่นตระหนกนะครับเรื่องนี้จะมีข่าวรายงานออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วยนะฮะ
อืมค่ะ อืม